ได้ใช้หรือตั้งใจใช้ความผิดนะครับ จึงออกหมายค้นให้
จุดแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหลังแสดงหมายศาลคือโกดังหมายเลข 9 ภายในโรงงานรีไซเคิลตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายในพบชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากและเครื่องจักรในการบดย่อย ช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่ารอบโกดังยังมีคราบน้ำชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงเครื่องมือที่ใช้ในการแยกชิ้นส่วนวางอยู่บนพื้นทั้งที่โรงงานแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ คุณผู้ชมครับหลักฐานสำคัญที่ระบุว่าโรงงานแห่งนี้ลักลอบประกอบกิจการโดยไม่มีใบอนุญาตก็คือกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งพบว่าเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม ยังพบว่ามีคนงานเข้ามาทำงานภายในโรงงานนี้อยู่ครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนงานมากกว่า 10 คนกำลังแยกชิ้นส่วนมอเตอร์ภายในโกดัง ซึ่งถือเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 ตามพรบวัตถุอันตราย ใบบันทึกเวลาทำงานระบุชื่อคนงาน 93 คน เป็นหลักฐานอีกชิ้นที่บ่งชี้ว่ามีการลักลอบประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต จุดที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมตำรวจบก.ปทส.เข้าตรวจสอบวันนี้ เป็นโกดังให้เช่าเนื้อที่ประมาณ 150 ไร่ภายในมีโกดัง 9 หลัง แต่มีเพียงโกดังหมายเลข 6 เพียงหลังเดียวที่อยู่ระหว่างขั้นตอนยื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ส่วนที่เหลือไม่พบประวัติการยื่นขออนุญาต การตรวจสอบกลับพบว่าทุกโกดังมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าอาจมีการลักลอบประกอบกิจการรวมถึงเก็บของเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้วและวัตถุอันตรายเป็นจำนวนมากโดยแต่ละโกดังจะคัดแยกวัสดุแตกต่างกัน
เบื้องต้นเนี่ยก็จะผิดพรบโรงงานนะคะในเรื่องของตั้งโรงงานและประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะอันนี้ก็จะเข้าข่ายโรงงานประเภท 106 นะคะ อีกอันนึงที่เราเห็นสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเศษวัสดุที่เข้ามาอยู่ในอาคารแห่งนี้ ก็พบว่าหลายๆส่วนเนี่ยอาจจะเข้าเกณฑ์เป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอันนี้ก็จะผิดตามพรบวัตถุอันตรายด้วย วันนี้เจ้าหน้าที่ทำการอายัดของไว้ด้วยนะคะ เราจะทำบัญชีแล้วก็ทำการอายัดไว้ด้วย กรณีที่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะมีความผิดฐานเคลื่อนย้ายของกลางเช่นเดียวกันค่ะ
การเข้าตรวจค้นโรงงานรีไซเคิลในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อยกระดับการปราบปรามกลุ่มธุรกิจรีไซเคิลที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแผนคือการให้อุตสาหกรรมจังหวัดสแกนโรงงานที่ต้องสงสัยในพื้นที่ รวมไปถึงเตรียมยกระดับกฎหมายที่เกี่ยวกับขยะรีไซเคิล
ความหมายของนโยบายนี้ก็คือว่า 1 เราจะมีในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าเดิมกฎหมายเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ทันสมัย เราก็จะต้องทำให้ทันสมัยขึ้นนะคะเพราะว่าด้วยสังคมที่เปลี่ยนไปแล้วก็ มีถึงเรื่องของการเพิ่มโทษแล้วก็เรื่องของการขอจัดตั้งโรงงานประเภท 101 105 106 อาจจะมีการให้แยกประเภทในการขออนุญาตอย่างชัดเจนค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นร่างคร่าวๆเป็นคร่าวๆนะคะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยท่านประธานคณะกรรมการในการยกร่างคือท่านอรรถวิทย์เนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเรียกทั้งผู้เช่าและผู้ให้เช่าโกดังมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงสอบสวนที่มาของเศษวัสดุและวัตถุอันตรายที่ตรวจพบในครั้งนี้เพื่อแจ้งความดำเนินคดีต่อไป เจษฎาต้นจำปา ไทย PBS รายงาน